ราศีตุล ยี่สิบสาม กันยายน ยี่สิบสอง ตุลาคม เป็นราศีที่มีธาตุลมอยู่ภายใต้การปกครองของดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักความงาม และความสมดุลหากต้องการเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่น และมีโชคลาภสามารถทำได้หลายวิธีดังนี้ หนึ่ง เสริมดวงด้านการงานและการเงินสีมงคล สีฟ้าน้ำเงินชมพูและสีทองจะช่วยเสริมโชคด้านการเงินและความก้าวหน้าหินนำโชค ไพฑูรย์และโรสควอตช่วยเรื่องความมั่นคง และเสน่ห์เครื่องรางนำโชค พกเครื่องรางรูปแมว หรือพระพิฆเนศจะช่วยเสริมความสำเร็จและความมั่นคงทำบุญเสริมดวง ถวายดอกไม้หรือเครื่องหอมในวันศุกร์ ระเพื่อเสริมพลังดาวศุกร์ชาวราศีตุล ยี่สิบสาม กันยายน ยี่สิบสอง ตุลาคม หากต้องการเสริมดวงด้านการเงินและการงานในปีนี้ลองทำตามแนวทางงอต่อไปนี้เพื่อเสริมโชคลาภและความสำเร็จเสริมดวงด้านการงานบูชา พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จและการขจัดอุปสรรคควรไหว้ขอพรให้หน้าที่การงานราบรื่นเสริมพลังด้วยอัญมณีควรสวมไพฑูรย์อเมทิสหรือโอปอลจะช่วยเรื่องปัญญาการตัดสินใจและเสริมเสน่ห์ในการทำงานหมั่น สร้างบุญเกี่ยวกับวิชาความรู้บริจาคหนังสือหรืออุปกรณ์การศึกษาจะช่วยให้เกิดปัญญาและโอกาสที่ดีในการทำงานหาของมงครัว หางที่โต๊ะทำงานควรวางต้นไม้คนเช่นไผ่กวนอิมหรือแคคตัสทรงกลมเพื่อเสริมโชคลาภ และความมั่นคงเสริมดวงด้านการเงินทำบุญเกี่ยวกับน้ำการบริจาคค่าน้ำค่าไฟหรือเติมน้ำมันตะเกียงจะช่วยให้การเงินไหลลื่นไม่ติดขัดพกเครื่องรางเรียกทรัพย์เช่นปีเสียเหรียญจักรพรรดิหินซิตรินที่เชื่อว่าช่วยเรียกโชคด้านการเงินใช้กระเป๋าสตางค์สีมงคลสีที่ช่วยเสริมดวงการเงินของชาวราศีตุลได้แก่สีชมพูสีทองสีฟ้าน้ำทะเลหลีกเลี่ยงการใช้เงินฟุ่มเฟือย พยายามทำบัญชีรายรับรายจ่ายและเก็บเงินให้เป็นระบบ จะช่วยให้การเงินมั่นคงขึ้นฤกษ์มงคลสำหรับชาวราศีตุลในปีนี้วันดีในการเริ่มต้นงานใหม่หรือเจรจาธุรกิจ วันพุธและวันศุกร์วันดีสำหรับการลงทุนหรือขอความช่วยเหลือด้านการเงินวันจันทร์และวันพฤหัสบดีช่วงเวลาที่ควรทำบุญเสริมดวงช่วงเช้า หกถึงเก้า นาฬิกา หากชาวราศีตุลทำตามแนวทางเหล่านี้ควบคู่ไปกับความขยันและความมุ่งมั่นจะช่วยให้ดวงการงานและการเงินดีขึ้นแน่นอน สอง เสริมดวงด้านความรักไหว้พระแม่ลักษมี พระแม่แห่งความรักและความสมบูรณ์ไหว้ด้วยดอกกุหลาบสีชมพูหรือพวงมาลัยมะลิสวมใส่สีมงคลประจำวันศุกร์เช่นสีชมพูหรือสีทองเพื่อเสริมเสน่ห์และดึงดูดคนดีๆวางฮวงจุ้ยในห้องนอนตกแต่งด้วยคู่ของสิ่งของเช่นรูปคู่นกเป็ดแมนดารินหรือใช้ผ้าปูที่นอนสีชมพูสามเสริมดวงสุขภาพและจิตใจสวดมนต์บทเมตตาพรหมวิหารสี่เพื่อเสริมเสน่ห์เพิ่มพลังบวกทำบุญกับเด็กกำพร้าหรือช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสเสริมดวงสุขภาพ และความเมตตาฝึกสมาธิและโยคะเพื่อปรับสมดุลอารมณ์เพราะราศีตุลมักคิดมาก และลังเลสิเสริมดวงโชคลาภแอร์ และการเสี่ยงดวงบูชาพระแม่อุมาเทวีเพื่อเสริมพลังบวกและโชคลาภทำบุญด้วยแสงสว่างเช่น ถวายเทียนหลอดไฟหรือทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดพกเครื่องรางนำโชคเช่นเหรียญจีนโบราณหรือหินซิตรินที่ช่วยเรียกเงินทองเคล็ดลับพิเศษหลีกเลี่ยงความลังเลและตัดสินใจอย่างมั่นคงจะช่วยให้โชคดีเข้ามาเร็วขึ้นหมั่นช่วยเหลือผู้อื่น เพราะราศีตุลเป็นราศีแห่งความยุติธรรมและการแบ่งปันหากทำตามวิธีเหล่านี้จะช่วยให้ชีวิตราบรื่นมีโชคและได้รับพลังบวกมากขึ้น ชาวราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคม สิบห้า พฤศจิกายน หากต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภและการเสี่ยงโชคสามารถทำได้ตามวิธีต่อไปนี้สีมงคลและเครื่องรางนำโชคสีเสริมโชคลาภสีเขียวสีฟ้าสีม่วงและสีทองหินนำโชคไพฑูรย์เครื่องรางแนะนำพระปิดตากบคาบเหรียญปีเสียการไหว้พระและสถานที่เสริมโชคไหว้พระขอพรพระแม่ลักษมีพระพิฆเนศหลวงพ่อโสธรสถานที่เสริมโชคศาลหลักเมืองวัดแขกวัดเล่งเน่ยยี่การทำบุญเสริมโชคทำบุญบริจาคโลงศพไถ่ชีวิตโคกระบือ ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นเติมน้ำมันตะเกียงหรือถวายหลอดไฟแบ่งปันสิ่ง งงของหรืออาหารให้กับผู้ยากไร้เลขมงคลและฤกษ์ดีในการเสี่ยงโชคเลขนำโชค สอง หก แปด วันนำโชค วันศุกร์และวันพุธกลางคืนเวลาที่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคช่วงบ่ายเป็นต้นไปโดยทั่วไปแล้วราศีตุลมักมีโชคด้านการเสี่ยงดวงในช่วงที่ดาวศุกร์ดาวประจำตัวหรือดาวพฤหัสบดีส่งผลดีซึ่งอาจแตกต่างกันไปในแต่ละปีช่วงเวลาที่ดีในการเสี่ยงโชคของราศีตุลีตุลาวันมงคล วันศุกร์เพราะเป็นวันของดาวศุกร์และวันพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งโชคลาภช่วงเวลาดีช่วงเช้า หกถึงเก้า นาฬิกาและช่วงค่ำ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เลขนำโชค หก เก้า สาม ห้า สีเสริมดวงสีฟ้าน้ำเงินเขียวอ่อนทิศโชคลาภทิศตะวันออกและทิศเหนือ การปรับฮวงจุ้ยและพกสิ่งของเสริมดวงวางต้นไม้มงคลเช่นไผ่ กวนอิมหรือโป๊ยเซียนในบ้านพกเหรียญจีนโบราณหรือกระเป๋าสตางค์สีฟ้าหรือเขียวเพื่อเรียกทรัพย์ลองทำตามวิธีเหล่านี้เพื่อเสริมดวงด้านโชคลาภและการเสี่ยงโชคของคุณ การซื้อลอตเตอรี่สำหรับชาวราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคม สิบห้า พฤศจิกายน อาจพิจารณาจากปัจจัยต่อไปนี้เพื่อเสริมดวงและเพิ่มโอกาสโชคลาภเลขมงคลที่เหมาะกับราศีตุลเลขเด่น สอง หก แปด เลขเสริมโชค ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก สี่สิบสอง หกสิบแปด แปดสิบหก วันมงคลสำหรับการซื้อลอตเตอรี่วันพุธและวันศุกร์เป็นวันที่ช่วยเสริมโชคด้านการเงินและความสมดุลหลีกเลี่ยงการซื้อในวันเสาร์เพราะอาจส่งผลให้โชคลาภติดขัดสถานที่เสริมดวงในการซื้อลอตเตอรี่สถานที่เกี่ยวกับศิลปะความสวยงามหรือธรรมชาติเช่นวัดที่มีสถาปัตยกรรมงดงามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติหรือร้านคาเฟ่ที่ตก แต่งสวยงามสถานที่ใกล้น้ำเช่นแม่น้ำทะเลน้ำพุวิธีเสริมดวงก่อนซื้อหวยไหว้ขอพรจากพระแม่ลักษมีหรือพระราหูซึ่งเป็นเทพที่ช่วยส่งเสริมโชคลาภและความมั่งคั่งทำบุญเกี่ยวกับความสมดุลเช่นบริจาคเงินอเป็นเลขคู่หรือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นถวายเทียนหรือหลอดไฟสำหรับชาวราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคม สิบห้า พฤศจิกายนที่อยากเสริมดวงก่อนซื้อหวยลองทำตามวิธีต่อไปนี้เพื่อเพิ่มโชคลาภ หนึ่ง ทำบุญเสริมดวงการเงินและโชคลาภทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นบริจาคหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงหรือถวายเทียนทำบุญเกี่ยวกับเด็กหรือสัตวะ เช่นบริจาคเงินให้สถานสงเคราะห์เด็กหรือช่วยเหลือสัตว์จรจัดไหว้พระขอพรเสริมดวงแนะนำไหว้พระแม่ลักษมีหรือพระตรีมูรติขอเรื่องโชคลาภและความสมหวัง สอง สถานที่เสริมโชคก่อนซื้อหวยวัดแขกสีลมขอพรพระแม่ลักษมีศาลหลักเมืองหรือวัดพระแก้วเสริมโชคลาภและความมั่นคงศาลพ่อปู่ศรีสุสุโธวัดปากคำชะโนดขอพรเรื่องโชคลาภ สาม สีมงคลและเลขนำโชคสีมงคลวันซื้อหวยสีเขียวสีฟ้าสีทองเลขนำโชค สอง สี่ หก เก้า สี่ เครื่องรางเสริมโชคหินนำโชคเช่นไพฑูรย์หรือซิทรินใบโพทองหรือเหรียญพระแม่ลักษมีรูปเสือ อาหรือพญานาคเสริมพลังบารมี ห้า เคล็ดลับวันและเวลาซื้อหวยควรซื้อหวยในวันพุธหรือศุกร์เป็นวันเสริมโชคของราศีตุลเวลาที่เหมาะสม เจ็ดถึงเก้า นาฬิกาหรือ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาฬิกา หก คาถาเสริมดวงก่อนซื้อหวยนโมพุทธายะนะมะพทัตจะภคสะมหาลาภาอิติพุทโธพุทธังแคล้วคลาดเงินทองไหลมานะชาลิต ตั้งจิตให้แน่วแน่แล้วท่องก่อนซื้อหวยสามจบ สีมงคลที่ควรใช้สีเขียวสีฟ้าและสีชมพูเหมาะกับราศีตุลและช่วยเสริมโชคลาภ หากต้องการเน้นความร่ำรวยให้พกของใช้ที่มีสีทองติดตัววิธีเลือกเลขลอตเตอรี่ลองซื้อตามเลขทะเบียนรถหรือเลขที่บ้านของตัวเองเลขที่เกี่ยวข้องกับวันเกิด หรือวันสำคัญของชีวิตซื้อจากคนขายที่แต่งตัวสะอาด ยิ้มแย้มแจ่มใส